ถ้าพวกเจ้าไม่กด sub ให้ช่องนี้แล้วก็ด้วยเกียรติของลูกเสือ ฉันสัญญาเลยว่าจะเอาสมุดเล่มนี้ ยัดตูดพวกเจ้าทุกคน
ล่อสหนังก็เสียเลย
กระทืบหนังและมงคลเมเจอร์ ขอเชิญทุกท่านพบกับ โคตรพยัคฆ์หยินหยางภาพยนตร์เรื่องล่าสุดจากแจ็คกี้ชาน
โคตรพยัคฆ์หยินหยาง
หรือที่พวกเรารู้จักกันดีในนามของเฉินหลง ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่รู้เลยว่าพี่แกหาทางกลับบ้านได้หรือยัง <laughs> มุกโคตรโบราณ
มึงไปเล่นตรงนู้นนะ
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกคนเข้าสู่กระทืบหนังกับการเดาล้วนๆของภาพยนตร์เรื่องนี้ โคตรพยัคฆ์หยินหยาง
ซึ่งเอาจริงๆมันก็ไม่น่าจะมีอะไรให้เดาอยู่แล้วแต่ไม่ต้องห่วงครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะพาไปทำความรู้จักกันก่อนดีกว่าว่าหนังเรื่องนี้มีอะไรยังไงบ้างเพื่อจะมีอะไรให้เดาไงแต่ถ้าไม่มีเราก็จะมาเดาตอนจบแบบสุ่มสี่สุ่มห้ากัน คลิปอะไรที่มันไร้สาระนี่พวกเจ้าชอบกันจริงๆเลยนะแต่ก่อนที่พวกเจ้าจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับคลิปนี้แล้วก็กระทืบหนังกับมงคลเมเจอร์พร้อมกับภาพยนตร์เรื่องโคตรพยัคฆ์หยินหยางด้วยพูดเยอะขนาดนี้เขาจ่ายแน่นอน <laughs> ห้ากุมภานี้ตรุษจีนจ้ะเอาเป็นว่าถ้าพวกเจ้ากดครบทุกอย่างแล้วเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าหนังเรื่องนี้มีอะไรน่าสนใจหรือมีอะไรให้เราได้เดากันบ้างไป
อืมอย่าตัดแค่ข้างนี้นะ
ครับ
โอ้บอกแล้วอย่าตัดแค่ข้างนี้ไม่งั้นจะลงมาแบบเอียงๆ
บ้วนไม้ทิ้งแล้วค่อยพูดได้ไหม
สิ่งที่พวกคุณควรจะรู้เป็นอย่างแรกเลยสำหรับหนังเรื่องนี้นั่นก็คือหนังเข้าฉายวันที่ห้ากุมภาพันธ์ซึ่งในปีนี้มันตรงกับวันตรุษจีนและที่สำคัญมันตรงกับวันเกิดผมฉะนั้นไปดูกันเองเลยผมไม่เลี้ยงแล้วมึงจะพูดทำไมเอาดีๆละอย่างแรกภาพยนตร์เรื่องนี้ได้เอเดรียนซานมาทำหน้าที่เป็นผู้ดูแลด้าน ซี จี ให้และถ้าทุกคนสงสัยว่าพี่ซานของเราเนี่ยเคยผ่านผลงาน ซี จี อะไรมาบ้างก็ไปดูที่ช่องแบร์ฮักนะไม่ใช่พี่เอเดรียนซานของเราเนี่ยเคยมีผลงานกับภาพยนตร์ ซี จี ฟอร์มยักษ์ระดับโลกมากมายไม่ว่าจะเป็น Avatar District ไนน์ Sucker Punch และแฟรนไชส์พ่อมดแม่มดอย่างแฮร์รี่พอตเตอร์ถึงแม้ว่าในตัวอย่างหนังมันจะออกมาดูลอยๆหน่อยก็เถอะนะแต่ก็ลองไปดูกันนี่เขาจ่ายก็ยังด่าหนังอีกนะแต่ถ้าหากว่าคุณไม่ใช่สาย ซี จี คุณก็สามารถที่จะไปดูดารานักแสดงสุดหล่อสุดสวยของภาพยนตร์เรื่องนี้ได้อาทิเช่นรวนจิงเทียนออสตินหลินและเอเลนชอง
นางเอกสวยขนาดนี้บอกเลยว่าพลาดไม่ได้แล้วนะครับ
นะครับนะครับ
โอ้ขอโทษนะคะ
แน่นอนว่ามาถึงขนาดนี้แล้วเราจะไม่ทำความรู้จักกับตัวละครสักหน่อยเหรอไปสิเริ่มกันที่คนแรกผู้ทรงหลิงรับบทโดยแจ็คกี้ชานทรงหลิงเป็นนักปราบมารระดับตำนานตอนที่กำแพงที่ป้องกันโลกมนุษย์จากโลกปีศาจพังทลายราชันอสูรได้ส่งทรงหลิงมาเพื่อจับอสูรที่หนีรอดมาได้เขาได้ปลอมตัวมาในคราบของนักสืบด้วยความช่วยเหลือจากบรรดาสหายอสูรและอาวุธประจำตัวซึ่งอาวุธหลักของเขานั่นก็คือพู่กันวิเศษที่สามารถทำให้เขาจับอสูรส่งกลับไปพิพากษายังขุมอเวจีได้แม้ว่าตัวทรงหลิงจะเปี่ยมไปด้วยทักษะการเอาตัวรอดแต่เขาก็ต้องอยู่อย่างอดอยากปากแห้งเขานำเรื่องราวการผจญภัยของเขามาเขียนลงในสมุดแล้วขายให้กับชาวบ้านเพื่อแลกกับเศษเงิน ตัวละครตัวต่อมาหยานซีเซียหรือหนิงไฉเฉินรับบทโดยหร่วนจิงเทียนพระเอกสุดหล่อของเรานั่นเองในอดีตเขาเป็นที่รู้จักกันในนามไฉเฉินซีเซียเคยเป็นปีศาจอสรพิษที่ต้องใช้เงาของมนุษย์เพื่อที่จะแปลงกายเป็นมนุษย์เมื่อเขาได้พบกับเสี่ยวเซียนทั้งสองได้ตกหลุมรักกันจนกระทั่งวันหนึ่งไฉเฉินยืมเงาของเสี่ยวเซียนเพื่อออกไปท่องเที่ยวขณะที่ไฉเฉินไม่อยู่เขามอบลูกแก้วบรรจุวิญญาณให้กับเธอเพื่อใช้ป้องกันตัวเองเสี่ยวเซียนถูกซุ่มโจมตีเธอได้ลูกแก้ววิญญาณนี้ปกป้องตัวเองลูกแก้วที่เปื้อนเลือดได้เปลี่ยนเสี่ยวเซียนให้กลายเป็นปีศาจในร่างมนุษย์ไฉเฉินที่เป็นที่รู้จักในชื่อของซีเซียเขาได้ตามล่าปีศาจเพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับตัวเองโดยหวังว่าวันหนึ่งเขาจะแกร่งพอที่จะเอาชนะเสี่ยวเซียนเพื่อที่เธอจะได้ไปเกิดใหม่เป็นมนุษย์อีกครั้งแม่นางนี่เสี่ยวเซียนรับบทโดยเอเลนชองหรือจงชูซีเสี่ยวเซียนเคยเป็นมนุษย์ที่ตกหลุมรักกับไฉเฉินซึ่งก็อย่างที่เล่าไปไฉเฉินเป็นปีศาจอสรพิษเธอไม่สนใจว่าเขาจะไม่ใช่มนุษย์และเธอไม่เคยสงสัยเลยว่าความรักระหว่างมนุษย์กับปีศาจจะเป็นจริงได้หรือไม่เธอได้ให้ไฉเฉินยืมเงาของตัวเองไปในขณะที่เขาก็มอบลูกแก้ววิญญาณให้กับเธอเพื่อป้องกันภัยอันตรายแต่กลายเป็นว่าเธอถูกลอบทำร้ายและลูกแก้ววิญญาณที่เปื้อนเลือดก็ได้เปลี่ยนให้เธอกลายเป็นปีศาจอย่างที่เล่าไปเธอจะต้องกลืนกินวิญญาณของเด็กสาวนานถึงสิบหกปีเพื่อให้ตัวเองยังมีชีวิตรอดต่อไปเธอไม่อยากให้ไฉเฉินต้องมาทรมานเธอเลยยอมสละตัวเองและถ้าหากว่าเธอคืนลูกแก้ววิญญาณให้กับไฉเฉินเธอก็จะโดนซงหลิงจับส่งขุมอเวจีแม้เธอจะรู้ว่ามันจะเป็นกับดักแต่เธอก็พร้อมที่จะสละตัวเองเพื่อไฉเฉินถ้าฟังมาถึงตรงนี้แล้วยังงงๆก็ฟังอีกตัวหนึ่งก่อนเดี๋ยวจะเล่าเรื่องย่อให้ฟังหยานเฟยรับบทโดยออสตินหลินหรือว่าหลินโปหงนักสืบเฟยแม้ว่าเขาจะเชี่ยวชาญในการสืบสวนมากขนาดไหนแต่เขาก็เป็นคนที่ซุ่มซ่ามและเขาก็มักจะโดนหัวหน้าหรือว่าผู้กองหลิวเล่นงานอยู่เสมอๆแถมนักสืบเฟยก็มักจะถูกส่งตัวให้ไปทำคดีงี่เง่างี่เง่ามากมายจนเขาได้มาทำคดีเกี่ยวกับเรื่องของอัญมณีที่หายไปและเขาก็ยังได้ทำคดีที่มีชาวบ้านมาแจ้งว่ามีลุงลึกลับคนหนึ่งมาเล่าเรื่องอสุรกายสุดสยองสยองให้เด็กๆฟังจนเด็กๆนั้นกลัวจนหัวหดกันไปหมดเลยซึ่งไอ้ลุงลึกลับที่มาเล่าให้เด็กๆฟังนั้นก็คือซงหลิงนั่นเองและซงหลิงเนี่ยก็ได้หน้าไปในคดีที่เฟยนั้นไปจับขโมยนักสืบเฟยก็เลยขอให้ซงหลิงเป็นอาจารย์แทนและเมื่อพวกเขาได้ไขคดีของเด็กสาวในหมู่บ้านที่หายตัวไปได้นักสืบเฟยก็ได้เลื่อนขั้นเป็นนายอำเภอและต่อมาเขาก็ได้ออกล่าอสูรเคียงบาเคียงไหล่กันกับซงหลิง
บรรดาเด็กสาวที่หายตัวไป โดนปีศาจขังไว้ในภาพวาด
เราจะปล่อยพวกนางได้ ก็ต่อเมื่อเราจับเสี่ยวเชี่ยนให้ได้
และแน่นอนว่าเรื่องต่อไปที่พวกคุณควรจะรู้กันนั่นก็คือเรื่องย่อของหนังเรื่องนี้
เมื่อประตูกั้นระหว่างโลกอสูรกับโลกมนุษย์พังทลายเป็นเหตุให้ปีศาจร้ายหลุดมาสร้างความปั่นป่วนในโลกมนุษย์ผู้ทรงหลิงมือปราบมารมือฉกาจต้องปลอมตัวเป็นมนุษย์ลงมากำราบเหล่าปีศาจโดยคดีสำคัญที่พวกเขาจะต้องคลี่คลายคือการช่วยชีวิตหญิงสาวในหมู่บ้านที่โดนปีศาจสาวผู้เลอโฉมที่ร่วมมือกับปีศาจกระจกเงาจับตัวเหล่าเด็กสาวไปเพื่อสูบวิญญาณมาเป็นพลังชีวิตตนเองระหว่างที่ทรงหลิงกำลังตามล่าความจริงเขาได้ช่วยชีวิตอีกหนึ่งนักล่าอสูรหนุ่มเอาไว้
จากการปะทะกับปีศาจกระจกเงา ก่อนจะค้นพบความจริงของนักล่าอสูรหนุ่มคนนี้ ที่จะกลายเป็นจุดพลิกผันของสงครามสยบอสูรครั้งนี้
เจ้าขโมยผู้กันหยินหยางของข้ามา ข้าใช้เวลาหลายสิบปีตามจับปีศาจพวกนั้น มันหนีไปหมดแล้วเห็นไหม
เสี่ยวเชียนหนีไป
ทั่วทั้งฟ้าดินมีทางเดียวสยบเจ้าได้กับดักปีศาจยักษ์ที่ชอนโคตรพยัคฆ์หยินหยาง
เป็นไงฮะหลังจากที่ได้รู้จักกับตัวละครและก็เรื่องย่อของหนังเรื่องนี้ไปแล้ว คุณผู้ชมพอจะเดาอะไรได้แล้วหรือยังโคตรพยัคฆ์หยินหยางเรื่องนี้นะครับเป็นภาพยนตร์ที่ดัดแปลง และอ้างอิงมาจากตำนานปรำปราของจีนที่เกี่ยวกับเรื่องของปีศาจและภูตผีกว่า สี่ร้อยเก้าสิบ เรื่อง Strange Story from a Chinese Studio ซึ่งเป็นเรื่องราวที่ประพันธ์โดยนักเขียนที่มีชื่อว่าผู้ทรงหลิงไงฮะ เริ่ม get แล้วหรือยังครับ ผู้ทรงหลิงตัวละครหลักที่เฉินหลงมารับบทในครั้งนี้ เขามีตัวตนอยู่จริง และ Strange Story from a Chinese Studio ก็มีชื่อเป็นภาษาไทยว่าโปเย โปโลเย ซึ่งเป็นนิยายที่แต่งขึ้นในสมัยราชวงศ์ชิง จากเรื่องเล่าของจีน และใน story เล่มนี้ก็ยังมีเรื่องราวความรักระหว่างปีศาจและมนุษย์ รวมไปถึงสงครามระหว่างปีศาจกับมนุษย์ โดยมีตัวละครหลักที่ชื่อว่าแม่นางเสี่ยวเซียนและก็หนิงไฉเฉินอยู่จริงๆ แน่นอนครับฟังมาถึงขนาดนี้แล้ว ถ้าใครเคยดูโปเยโปโลเยจนจบ คงจะรู้แล้วว่าเรื่องราวความรักของทั้งสองตัวละครนี้จะจบและลงเอยอย่างไร ถ้าใครอยากรู้ผมไม่ spoil นะครับเพราะว่านี่คือการเดาล้วนๆฉะนั้นไปหาดูกันเอาเองได้เลย แต่ถ้าคุณขี้เกียจที่จะต้องไปนั่งไล่ดูซีรีส์โปเยโปโลเย ผมก็แนะนำเลยว่ารอเสพโคตรพยัคฆ์หยินหยางเอาเลยทีเดียวก็ได้นะครับ <laughs> พวกเจ้าอยากจะรู้ไหมว่าทำไมคลิปนี้ มันถึงไม่เหมือนคลิปเดาล้วนๆนอกจากเขาจะจ่ายแล้ว ถ้าข้าตายแล้วใครจะเขียนเล่มนี้ล่ะ
สุขสันต์วันตรุษจีนซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้รวยรวยเฮงเฮง แล้วมาสนุกกับโคตรพยัคฆ์หยินหยางนะครับ